เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวเองให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แนะนำตัวเอง ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์จงหงพลแสวงสุขผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท
ค่ะ
SPA TODAY ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรัชยาผาติเวคินนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของบริษัทสปาทูเดย์ค่ะ
ครับ ครับอ๋อ
เห็นไหมคะบอกว่าเป็นนางพยาบาลก็เป็น
ฮะเสียงหวานเสียงนุ่ม
ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของด้านผลิตภัณฑ์นะคะวันนี้ค่ะเราก็จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะพร้อมไขข้อปัญหานะคะเกี่ยวกับความสำเร็จ
ฮะ ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะว่าความคิดและก็มุมมองในด้านธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ของทั้งสองท่านเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเริ่มจาก
ครับ
คุณผู้หญิงก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าอาจารย์ชงหงเนี่ยเขาแบบว่าเชี่ยวชาญหนักมากเลยค่ะ
ครับ อ่ะ ก็คือเราจะใช้ก็คืออย่างคุณเมย์เนี่ยนะครับก็คือจะเชี่ยวชาญในเรื่องของผลิตภัณฑ์
เริ่มที่เมย์ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเราจะเจาะเป็น ชัดๆเลยนะครับอย่างคุณเมย์ก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยสามารถถามได้
ค่ะ
ค่ะ
สอบถามได้เลยว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่คุณเมย์มีอะไรอยากจะแบบว่าแนะนำไหมคะว่า
คือวันนี้ปัญหาของทั่วไปหลายๆหลายๆท่านที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยหลายๆคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายๆคนไม่ดูแลตัวเองนะครับคือไม่ทานอาหารเสริมอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณเมย์จะมีอะไรแนะนำผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าเราจะต้องดูแลตัวเองร่างกายยังไง
ส่วนใหญ่อะนะคะในการดูแลสุขภาพถ้าเกิดเรารับประทานอาหารนะคะถ้าเกิด
ครับ ครับ
ได้อาหารที่ครบหมู่อะไรนี้จะทำให้
ครับ
ร่างกายแข็งแรงอะนะคะใน
ครับ ครับ
ค่ะ
กรณีทานอาหารเนี่ยมันก็จะมีอาหารที่เราหาทานได้จาก
ครับ
ทั่วไปหรือว่าเราต้องมาซื้อปรุงอะไรอย่างนี้สำเร็จ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอาหารบางทีสารอาหารมันก็จะไม่ครบหมู่หรือว่า
ได้ไม่ครบ
ได้อาหารไม่
แล้วส่วนมากคนเมืองนี่ก็คือก็ซื้อสำเร็จรูปมาเลยใช่ไหมครับจะไม่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่อยได้ปรุงทานเองถูกไหมครับ
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ทราบว่าส่วนผสมยังไงใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเรา ก็จะต้องมีอาหารเสริมเพิ่มเติมเข้าไป
ครับ ครับ แล้วถ้าคนเราเนี่ยถ้าทานอาหารไม่ครบห้าหมู่มันจะมีปัญหาในเรื่องของอะไรบ้างไหมครับ
อืม
ถ้ากรณีขาดสารอาหารบางโรคมันก็จะทำให้มีอาการเจ็บป่วยได้หลายอย่างอะนะคะทั้งมีภาวะโลหิตจาง
ครับ ครับ ครับโลหิตจาง
ค่ะ
หรือว่า
ฮะ
อ่อนเพลีย
อ่อนเพลีย
อืม
โรคร้ายก็จะรุมเร้า
โรคต่างๆจะตามมาค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าต้องมีการป้องกันนะคะแล้วก็
ครับ
บำรุง
ใช่
เตรียมตัวได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายของเราก็มีการใช้งานไปพอสมควร
ครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็จะไปอยู่ในส่วนของดูแลผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของผลิตภัณฑ์
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอาจารย์ชงหงคะอยากจะให้ท่านพูดแนวคิดนะคะเกี่ยวกับบริษัทหรือว่ามุมมองเกี่ยวกับธุรกิจของอาจารย์จงหงนิดนึงนะคะ
อ่า ครับ
ครับ ถูกต้องครับในเรื่องของ การตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพเนี่ยครับถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับที่รักสุขภาพแล้วก็ต้องการสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะครับวันนี้ เรามีจิตเป็นนายมีกายเป็นบ่าวเนี่ยบางที การขาดการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันนะครับวันนี้อาจจะมีเขาเรียกว่า
ครับ
80% นะครับมนุษย์เราเนี่ยนะฮะได้นำสารพิษหรือสารตกค้างปนเปื้อนเข้าไปทางปากหรือทางอาหารที่ส่วนใหญ่
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้เกิดพิษตกค้างในตับไตหัวใจม้ามปอดนะครับรวมทั้งเลือดเป็นพิษในภาวะเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดภาวะโรคแทรกซ้อนหรือโรคอื่นๆตามมานะครับ
ครับ
อืม
ทำให้เกิดอนุมูลอิสระหรือทำให้เกิดสารที่จะก่อโรคมะเร็งโรคร้ายอื่นๆตามมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราตอบโจทย์ปัญหาในเรื่องนี้ครับบริษัท SPA TODAY เราเห็นว่า ตลาดสุขภาพเนี่ยตลาดร่างของคนเนี่ยนะครับถือว่าไม่มีใครปฏิเสธ
ครับ
เพียงแต่ว่าคนเราบางทีอาจจะเผลอเลอหลงละเลงในเกมกิจกรรมแต่ละวันที่ทำไป
ค่ะ
ลืมดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ
วันนี้ครับเราจัดไป
แล้วต้องทำไงครับถ้าลืม
ต้องครับวันนี้ถ้าลืมเนี่ยนะครับก็คือต้องหันมาใส่ใจต้องฟัง
นะ
ค่ะ
ทางนี้ครับสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะครับ
ครับ ครับ
ประเด็นเริ่มแรกเนี่ยครับก็คือ สำหรับคนเราที่มีสารพิษในร่างกายเนี่ยนะครับก่อนที่จะทำอย่างอื่นเหมือนบ้านมาหลังหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าไปประกอบในบ้านให้เกิดความสวยงามแน่นอนครับต้องทำ ความสะอาดบ้านก่อน
ทำความสะอาดบ้านก่อน
ค่ะ
เช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะวันนี้เราจะกินอะไรที่เป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับร่างกายเข้าไปเนี่ยมันต้องทำให้ร่างกายของเราสะอาดก่อนนะครับวันนี้เราโจทย์ข้อนี้เราตอบโจทย์ก็คือเรามี
ค่ะ
ก็มีคลอโรฟิลนะครับนะ
ครับ
liquid คลอโรฟิลนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้มีคลอโรฟิล
ตัวนี้ครับอันนี้
ครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
สรรพคุณเขาเนี่ยนะครับอันนี้คร่าวๆนะฮะก็คือจะไปช่วยทำให้ ตับไตหัวใจม้ามปอดที่มีพิษตกค้างเนี่ยนะครับก็คือช่วยขับพิษนะครับ
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งทำให้เลือดของเราเนี่ยเป็นปกติ
ครับ
นะฮะเพราะนั้นระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้นนะฮะการดูด
ครับ
ค่ะ
ซึมสารอาหารนำไปใช้ในส่วนต่างๆหรือแอบสอบเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะดีนะเพราะนั้นข้อนี้นะครับพี่น้องทุกท่านนะครับอันนี้เป็นงานวิจัย
ครับ ครับ
ระดับโลกเลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ผ่านอย.
ครับ
ปลอดภัย 100% นะครับอันนี้เป็นงานวิจัยนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
สำหรับข้อแรกเพราะว่าอะไรครับ
ครับ
ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารพิษเข้าไปนะฮะแต่ร่างกายของเราก็ต้องดีท็อกขับสารพิษออกทุกๆ15วันแต่
ครับ
ค่ะ
บางทีมันเข้าไปแล้วมันออกไม่ทัน
ฮะ
ก็เกิดการเก็บสะสมในรูปอนุมูลอิสระ
คือไตทำงานไม่ทัน
ทำงานไม่ทันเลือดเป็นพิษตับไตเป็นพิษเหล่านี้ครับ
อืม
ครับ
อันตรายนะคะ
อันตรายครับร่างกายจาก1ปีถึง30ปีเนี่ยยังเพียวยังบริสุทธิ์อยู่แต่หลังจากนั้นมันเป็นการเขาเรียกเกิดโรคครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะโรคที่เกิดจากการบริโภคสารพิษที่ปนเปื้อนไปในอาหารเนี่ยมันเหมือนติดระเบิดเวลาตัวเอง
ครับ
วันนี้เราต้องเอามันออก
ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะลิควิดนะของคลอโรฟิลของเรานะ
ครับ
SPA TODAY นี้จัดให้เลยครับ
ให้แบบว่าให้
จัดเลย
SPA TODAY นะคะช่วยบำรุงแล้ว
ดูแล
นะฮะ
ก็ช่วยฟื้นฟูนะคะสิ่งที่
ครับ
สำหรับ
สึกหรอ
ถูกต้องครับอันนี้เมื่อล้าง
อ่า
สารปนเปื้อนหรือดีท็อกแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีส่วนในเรื่องของบำรุง
เราก็จะมี ครับ
นะฮะวันนี้
ค่ะ
ไวต้าเซลล์เนี่ยครับของ SPA TODAY เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอาหารสำหรับเซลล์นะ
ครับ
ค่ะ
เซลล์คือหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดรวมกันเป็นเนื้อเยื่อเป็นระบบเป็นกล้ามเนื้อในร่างกายของเราวันนี้เซลล์ของเราก็มีการผลัดเปลี่ยนทุก3วัน7วันนะเปลี่ยนเป็นเซลล์มีเซลล์เกิดขึ้นใหม่มีเซลล์ที่ตายเพราะนั้น
ครับ
ค่ะ
การได้เซลล์ที่ขึ้นมาใหม่มันต้องได้สารอาหารที่ครบถ้วน วิตามินเกลือแร่ amino acid อยู่ในนี้นะครับก็จะไปช่วยบำรุงเสริมสร้างเซลล์ให้แข็งแรง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะทำให้ร่างของเราแข็งแรงป้องกันโรคได้และสร้างภูมิต้านทานอันนี้นะครับ
ครับ
อืม
จัดอันนี้นะครับโอเค
ค่ะ
ครับ
อยากแล้วในความคิดเห็นของ
ครับ
ตัวของพี่เมย์บ้างดีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นคนดูแลในส่วนของคุณภาพนะคะของ
ครับ
ค่ะ
สินค้า
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นนางพยาบาลด้วยตัว
ครับ
ค่ะ
นี้นะคะจะต้องรู้เกี่ยวกับหลักอนามัยหรือว่าสิ่งจำเป็นนะคะที่มาช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงของร่างกายทำให้แบบว่ารู้ว่าอ่ะ
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราเนี่ยมันจำเป็นนะอย่างนี้
ค่ะเพราะเราก็จะต้องดูก่อนว่าผลิตภัณฑ์นั้นได้รับการรับรองจากทาง
อ่ะ
อย
อย.
ครับ
ค่ะ หรือเปล่า
ใช่แล้วก็จะดูนะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
คะว่ามีอย.รับรองมีคุณสมบัติเป็นยังไงแบบ
ยังไงแบบไหน
ค่ะ
ไหน
ครับ
เพื่อว่าจะได้ช่วยบำรุงดูแลฟื้นฟูร่างกายของเราอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วก็อยาก
อย่างของเราเนี่ยของ SPA TODAY เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของอย.รับรองทุกตัว
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
แล้วอยากให้พี่เมย์นะคะได้บอกถึงแบบว่าข้อดีนะคะของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยที่พี่เมย์ได้แบบเล็งเห็นเนี่ย
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่อาจารย์ได้พูดนะคะว่า
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ชงหงบอกแล้วว่ามันจะต้องดีท็อกร่างกายต้องขับสารพิษออกไปก่อน
ครับ
ค่ะ
ที่เราจะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา
ครับ ครับ
ในตัวของลิควิดคลอโรฟิลนี่มันก็จะช่วยในส่วนนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืมและในส่วนของผลข้างเคียงหรือว่าอันตรายใดๆเนี่ยพบเจอบ้างไหมคะในตัวสินค้าของเรา
ส่วนใหญ่ก็ ไม่มีผลข้างเคียง 100% นะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะยังไม่มีการค้นพบว่ามีใครมีผลข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนอะไร
ก็คือตัว ครับ
อืมค่ะและอยากจะทราบนะคะจุดเด่นนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์หงพูดกันแล้วกัน
อาจารย์ เด่นเด่น
นะคะ
ครับครับโอเค
หลักๆครับ
จุดเด่นของภาพรวมของบริษัทของเรารวมไปถึงจุดเด่นของสินค้าที่เรามีเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีอะไรที่มันเด่นและแตกต่างจาก อื่นๆคะ
ทั่วไป
ครับขอบคุณครับ
ทั่วไป
ครับ
สำหรับการ keep และ care และ take เนี่ยคือการดูแลห่วงใย ผู้ใช้หรือสมาชิกของเราเนี่ยครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นงาน research นะครับเป็นงานวิจัยทั้งหมดเลยในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับที่สามารถไปตอบสนองตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพและมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยต้องยอมรับว่าต้อง
ครับ
100% นะฮะ
ค่ะ
ในระบบขับเคลื่อนในระบบการทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสินค้าต้องมาก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าสินค้าเนี่ยหนึ่งนะฮะเป็นงานวิจัย นะว่าใช้แล้วเห็นผลจริงมีประโยชน์จริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีความปลอดภัยนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยประหยัด นะฮะใช้แล้วเห็นผลนะมีคนมาซื้อซ้ำสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการการันตีบริษัทว่าโอเคนะสินค้าขายได้และติดตลาด
ค่ะ
นะและระบบอื่นๆก็จะตามมานะฮะเป็นการยอมรับมีเรื่องเล่าปากต่อปากสู่กันไป
อืม
ค่ะ
ภาคพื้นของสมาชิกก็ทำงานได้ง่าย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเรานำสิ่งที่ดีมีคุณภาพมีประสิทธิภาพและเห็นผลเนี่ยไปให้ญาติให้พี่ให้น้องไปเล่าไปบอกต่อมันก็เหมือนกับว่าเราได้กุศลส่วนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะแล้วหลังจากนั้นก็จะตามมานะครับใน
ครับ
ค่ะ
เรื่องของอื่นๆเรื่องแผนเรื่องรายได้จะตามมาครับ
คือพูดง่ายๆในระบบการขับเคลื่อนเบื้องต้นอันดับแรกที่ต้องคิดก็คือสินค้า
อืม ค่ะ
จะต้องตอบโจทย์ตัวเองได้นะครับจะต้องทานแล้วต้องดีมีงานวิจัยรับรองเพื่อที่คนที่นำไปทานก็จะได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับถ้าทานแล้วดีก็ต้องมีการบอกต่อนั่นคือระบบขับเคลื่อนที่จะขับกันต่อไป
ค่ะ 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 ใช่ อ๋อ
ถูกต้องครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็คือ ในการผ่านกฎหมายขายตรงเนี่ยหรือการผ่านสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยผลิตภัณฑ์
ครับ
ค่ะ
ทุกตัวเราส่งงานวิจัย
ครับ
ที่มาโรงงานนะฮะมาตรฐานต่างๆก่อนที่ได้ใบอนุญาตนะฮะแต่ละตัวเพราะนั้นเรา
อืม ค่ะ
strict หรือเรา โฟกัสมากเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ
<laughs>
ครับ
ครับสำคัญมากเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีอาจจะไปประมาณ10รายการ
ค่ะ
ครับ
แต่เราเน้นประสิทธิภาพคุณภาพมากนะฮะเพราะตลาดเนี่ยตลาดหรือ
อ๋อ ค่ะ
volume เนี่ยของ marketing เนี่ยมัน big market มากแล้วทำให้มันยั่งยืนและเติบโตต่อไปอันนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ใน ระบบขับเคลื่อนต่างๆของบริษัทวันนี้อาจารย์ชงหงนะครับมั่นใจ ได้ กี่เปอร์เซ็นต์ว่าวันนี้เนี่ยสินค้าเราจะตอบโจทย์สมาชิกแล้วก็สามารถในการขับเคลื่อนนะครับหลังจากการผ่านคัดกรองจากคุณเมย์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทาง
ใช่ ค่ะ คัดกรองจากคุณเมย์มาแล้ว
ครับ
ผลิตภัณฑ์เป็นคนคิดคือพยาบาลจะพูดน้อยต่อยหนัก
ค่ะ <laughs> ต่อยดิฉันก่อนล่ะ
แต่ในเรื่องของงาน research งานวิชาการเนี่ยจะเป็นยกให้คุณเมย์แต่เรื่องของการ
ค่ะ
present ต่างๆต้องยกให้อาจารย์จงหง
ถูกต้อง
ครับ
วันนี้ในระบบการขับเคลื่อนของบริษัทวันนี้อาจารย์มั่นใจว่าสินค้าของ SPA TODAY วันนี้เนี่ยสามารถขับเคลื่อนและนำพาให้ SPA TODAY ไปสู่ความสำเร็จได้หรือเปล่าครับ
ในเรื่องของความมั่นใจนี่ครับก็คือต้อง 100% เต็ม
ครับ
มันไม่มีขาดนะครับและอีกอย่างเป็นสินค้าการันตีนะครับ
ครับ ฮะ
คำว่าการันตีหมายว่า1การันตีเรื่องประสิทธิภาพคุณภาพและความมาตรฐานและความปลอดภัย
ครับ
2การันตีในเรื่องตามกฎหมายขายตรงมาตรา15เนี่ยนะครับ
ครับ
ผู้ใช้เนี่ยถ้าไม่พึงพอใจเนี่ยสามารถคืนได้
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นในเรื่องสินค้าการันตีเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยทุกท่านครับพี่น้องที่จะทานอะไรเข้าไปถูกไหมฮะเขาต้องมั่นใจว่ามันปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
ครับ
มั่นใจว่ามันได้ประโยชน์จริงๆ
ใช่
ครับ
แต่ถ้ามันไม่ปลอดภัยไม่ประโยชน์เนี่ยครับโอ้โหนี่ฮะอยู่ไม่ได้
ถูก
ครับ
นะฮะอันนี้คือหลักสำคัญเลยนะครับเพราะนั้น
ต้อง ค่ะ
ครับ
เติบโตแน่ครับ 100% นะครับ
ครับ
ค่ะอยากให้แบบว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะคะไม่รู้กี่หมื่นคนนะที่เราดูเราอยู่
ครับ ครับ ดูกำลังสนใจ
กำลังสนใจ
ฮะ
อยากให้อาจารย์ทรงหงนะคะ
ครับ
ช่วยแบบว่า เชิญชวนนะคะสำหรับใครที่สนใจให้ความมั่นใจแล้วก็ได้บอกด้วยว่าธุรกิจเราเนี่ยสามารถ
ให้ความมั่นใจ ครับ ครับ ตอบโจทย์เขาได้ไหมวันนี้หลายๆท่าน
ตอบโจทย์ได้ อืม
สนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์สนใจในเรื่องของระบบเครือข่ายสนใจในเรื่องของมันนี่ต่างๆให้อาจารย์โจหง
ค่ะ ใช่ มันนี่เนี่ยสำคัญมาก
นะฮะ สำคัญให้อาจารย์โจหงบอกผู้ชมทาง
ครับ
<laughs> ค่ะ
บ้านหน่อย
โอเคครับผู้มีเกียรติทุกท่านครับก็ เรียนให้ทราบนี้ครับว่าในยอดของการซื้ออุปโภคบริโภคนะครับในยอดวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีอยู่ประมาณ 1,600 ล้านบาทต่อวันนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วในยอดธุรกิจที่ทำนะ SML หรือทำธุรกิจขายตรงชั้นเดียวเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ 4,000 กว่าล้าน
ครับ
ในธุรกิจ MLM เนี่ยปีหนึ่งก็อยู่ประมาณ 80,000 ล้านเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยครับนอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพมีประโยชน์ประสิทธิภาพความปลอดภัยแล้ว
ครับ
เราก็ยังมี Mart Today นะครับซึ่งจะเป็นตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งท่านประธานเองผู้บริหารเองได้วางแผนในการที่จะโปร
ค่ะ
ครับ
เจกต์เรื่อง Mart นะ Today ของเรานะครับเพื่อให้ผู้บริโภคได้เข้ามาเลือกสรรเพราะในยุคการแข่งขันเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ
ค่ะ
ว่าต้องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรวดเร็วว่องไวตอบสนองความต้องการนะครับได้ทุกส่วนนะครับนะให้ผู้บริโภคสมาชิกผู้นำบริษัทอยู่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
วันนี้ในเรื่องของการขับเคลื่อนเหล่านี้ครับก็คือว่าถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมียอดจำหน่ายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่สิ้นสุดเช่น
ครับ
ค่ะ
เดียวกันรายได้ของสมาชิกที่เข้ามาร่วมพัฒนาตรงนี้ก็มีรายได้มากขึ้นมากขึ้นไม่สิ้นสุดเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราก็
ค่ะ ก็
เชิญชวน
ฮะ
ค่ะ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับถ้าสนใจในเรื่องที่จะทำธุรกิจเครือข่ายให้เป็นอาชีพนะเป็น
ค่ะ
ครับ
อาชีพที่ดีงามเป็นอาชีพที่สามารถเปลี่ยนแปลงฐานะรายได้ตัวเองได้อย่างไวนะครับไม่มีอาชีพอื่นนะฮะเชิญครับ
ค่ะ
SPA Today นะ
สปาทูเดย์
ค่ะ
ยินดีนะครับ
ครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนธุรกิจค่ะและก็สำหรับคนที่รักสุขภาพด้วยนะคะอย่ารอช้านะคะวันนี้เรามาแนะนำสิ่งดีๆแล้ว
ครับ ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับพี่
แขกรับเชิญสองท่าน
ครับยินดีครับครับ
เมย์แล้วก็อาจารย์ชงหงด้วย
ครับ
ยินดีครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ที่มาแนะแนวทางนะคะทางด้านธุรกิจแล้วก็มาแนะให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆแบบนี้ด้วยนะคะช่วงหน้าค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะต้องรอดูเลยค่ะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับใช่ครับเรามีเคสตัวอย่าง
อีกแล้วนะคะซึ่งสำคัญมากเลยนะคะพลาดไม่ได้ช่วงหน้ากลับมาเจอกันแน่ค่ะ
ครับ